สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนแรกนางว่าสิเอาเสื้อผ้าลงไปใส่เครื่องปั่นแม่นบ่คิดไปคิดมา โอ้ย ปั่นทีสี่สิบโครนพี่น้องก็เลย โอ้ย บ่เอาไปปั่นดอก เดี๋ยวสิเอามาซักเอง เนี่ยค่ะถังซักผ้าให้นาง นางซัก นางจะซักตรงนี้ แล้วก็จะเอาลงไปอบแห้งข้างล่างจ่ายแค่สี่สิบโครนคันคันว่านางเอาเอาเอาเสื้อผ้าลงไปใส่เครื่องปั่นข้างล่างนางก็ต้องจ่ายสี่สิบโครนพอปั่นเสร็จก็ต้องเอาไปใส่เครื่องอบอีกสี่สิบโครนเป็นแปดสิบโครนค่ะพี่น้อง ก็เลย โอ้ กลั้นใจขี้คร้านก็ขี้คร้านอยู่แหละแต่ก็กลั้นใจซักเอาเองดีกว่า <laughs> บ่อยากเสียเงินเนาะพี่น้องเนาะซักเอาเอง แต่ว่าซักเอาเองน้ำมันก็เย็นน่ะนะพี่น้อง อือน้ำอยู่นี่มันเขาใส่น้ำแบบทั้งเขาเนาะน้ำมันเย็น ก็เลยต้องต้มน้ำเอา แม่นบ่ต้มน้ำใส่เอา คันบ่งั้นโอ้ยมือเย็นคักพี่น้องน้ำมันเย็น ถึงแม้ว่าจะ หน้าร้อนแล้วก็จริงแต่หน้าร้อนของประเทศนอร์เวย์นี่ มันก็หน้าหนาวประเทศไทยเดะ เออ นี่ก็ต้องเอาน้ำใส่จั่งซี้ ค่ะเอาน้ำใส่ซักน้ำต้มน้ำร้อนใส่ซัก พี่น้องคะบ่ไหว มันหนาวเว้ย เสร็จแล้วก็ เปิดเอาน้ำมา ก็ต้องหลายรอบอยู่ค่ะ แล้วเป็นหยังหนูคือบ่เอาหม้อใหญ่ต้มน้ำเอามันจะได้ทีเดียว โอ๊ย ป่วงอยู่ส่วนสมองคนก็ได้ เอ้าไหนๆก็อันนี้แล้วก็ต้มไปซะ <laughs> พี่น้องอย่าถือสาข้อยเถาะ หัวสมองข้อยบ่ปกติ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวสิแช่ผ้าไว้แบบนี้พี่น้อง ยังบ่ซักตอนนี้ดอกเพราะว่า มันสวยแล้ว เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวนางสิต้อง หาคงหาข้าวกิน แล้วก็สิไปเจอพี่คนไทยเลาตอนเที่ยงนัด นัดกันไว้ตอนเที่ยงเดี๋ยวสิแช่ผ้าก่อนเพราะว่านางตื่นมาตั้งแต่เช้าก็มัวแต่ลีลาลีลาอยู่พี่น้องคาแต่เล่นโทรศัพท์อยู่ก็ ขี้คร้านเนาะค่ะ คนขี้คร้าน <laughs> ก็เอาไว้จั่งซี้ก่อนเดี๋ยวกลับมาก็กลับมาก็คงจะไปบ่โดนดอกค่ะปั่นจักรยานเล่นกันซื่อๆกลับมาก็เดี๋ยวค่อยซักซักซักเอ่อซักเสร็จแล้วก็สิเอาลงไป อบแห้งข้างล่าง พี่น้องเดี๋ยวนางสิมา โอ้เห็นแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนางสิมาย่างปลาหมึกก่อนค่ะ นี่ใส่นี่ย่างยกออกมาข้างนอก เอามาย่างข้างนอกนี่แหละพี่น้องมันสิได้บ่เหม็นบ้าน นี่ปลาหมึกปลาหมึก พี่คนไทยเลาเอามาให้ค่ะ เดี๋ยวไปย่างปลาหมึกก่อนเด้อปลาหมึกลงเลยค่ะบ่ต้องรอให้ร้อนปานใดดอก ฟ้าว <laughs> ปลาหมึกซื่อๆนี่บ่ได้หมักบ่ได้อิหยังพี่น้อง อ้าวกล้องก็จักหันไปทางใด นี่ พี่คนไทยเลาเอามาให้ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ปลาหมึกมันสุกง่ายอยู่ดอกย่างแป๊บเดียว เดี๋ยวตำน้ำจิ้มเอา นี่พี่น้อง สวัสดียังเป็นทางการค่ะพี่น้องคะหน้าตายังบ่ทันได้ล้างก็อย่าว่ากันเด้อคนคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ยังบ่ทันได้ปั่นจักรยานลงไปห้องน้ำเลยค่ะเดี๋ยวสิเฮ็ดอีหยังแล้วแล้วกินหยังแล้วแล้วก็สิลงไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็จะปั่นจักรยานเลยลงไปเลย อันนี้เราสิมาตำพริกกันตำพริกกินกับอ่าปลาหมึกน้ำมีบักนาวตำตำน้ำพริกสามรสนั่นแหละ เป็นทรงบ่ค่อยหิวค่ะ แต่ก็กินสักหน่อย เดี๋ยวสิย่างเห็ดนำนี่เห็ดเห็ดเห็ดกระป๋องพี่น้องสามีซื้อมาไว้ก็ตั้งบักหลายก็ได้ซื้อมาแล้วก็บ่กินนะโอ้ยมันก็เป็นแนวนี้วะเดี๋ยวไปเทน้ำออกก่อนเด้อไฟมันคือเป็นทรงบ่แรงเนาะไฟไอ้ย่างปลาหมึกเนี่ยน้ำบ่มีเตาถ่านแบบย่างก่อไฟพี่น้อง ก็เลยต้องย่างเอาแบบนี้เอาถามว่าตู้อบก็มีอยู่แต่ขี้คร้านล้าง <laughs> ความขี้คร้านน่ะนะเออล้างมันเถอะเนาะก็ย่างอย่างงี้แหละ กินง่ายดี <laughs> มามีหยังให้ย่างอีกเดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนมีหยังแล้วล่ะมีแค่นั้นแหละอืมตำแจ่วขนมจีนก็มีเด้ขนมจีนต้มมาแล้วตำแจ่วสามรสล่ะค่ะง่ายๆกินง่ายๆสิบเอ็ดโมงแล้วคาแต่ลีลาอยู่พี่น้องนัดกับพี่คนไทยเอาไว้อ่าเที่ยงปั่นจักรยานไปหาเลาแล้วก็จะปั่นจักรยานไปเล่นอยู่ในเมืองปั่นบ่ไกลค่ะปั่นจักรยานไปได้อยู่โชคดีที่ว่ามื้อนี้ฝนฝนบ่ตกเพราะว่าทุกมื้อที่ผ่านมานี่ฝนตกตกพี่น้องจักก็หน้าร้อนภาษาหยังดอกตกคักตกแน่ตกแบบตกรำคาญน่ะแหมตกวื้นๆน่ะแหมนึกออกบ่ตกปรอยๆอะสามีบ่อยู่อยู่คนเดียวเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลด <laughs> ขอสามีแล้วล่ะบอกสามีไว้แล้วก็บ่ได้ย้านอิหยังดอกแต่ว่าสิไปไสมาใดก็บอกเลาแหน่นะบอกเลาก็พอเพราะว่าสิได้ขอเงินเลา <laughs> ขอเงินเลาสองร้อยเมื่อวานเนี่ยสองร้อยโครนก็ยังบ่รู้ดอกว่าสิกินหยังกันก็ขอไปก่อนพี่น้องเงินในกระเป๋าเบิด สามีนางนี่เป็นคนที่แบบว่างกงกเด้พี่น้อง เรามีเงินเด้แต่เรางก อืม ช่วงที่ยังบ่มีงานบ่มีเงินนี่เราก็จ่ายให้อยู่แต่ก็จนกว่าจะจ่ายได้ก็ต้องถามเหตุผลก่อนพี่น้อง โอ้ย เฮาก็ใช้ มารยาหญิงก็บ่ค่อยเป็นเนาะ <laughs> อย่างเด้ ใช้มารยาหญิง คันว่าได้เฮ็ดงานเองนี่ก็คือสิได้จ่ายเองเบิดซุอย่างแหละพี่น้องผัวบ่จ่ายให้แล้วขนาดได้ผัวเฒ่าเด้เนี่ย ไผว่าได้ผัวไผว่าได้ผัวเฒ่านี่ชีวิตจะดีเด้อ สิได้ใช้เงินบ่ขาดมือบ่แม่นเด้อ อืม จม จม ขอจมแหน่สักหน่อย ตำน้ำจิ้มสามรสง่ายๆพี่น้องเบิ่งปลาหมึกก่อน ออกมาข้างนอกไฟคือมันคือจั่งสิบ่แห้งเลยหรือว่าปลาหมึกมันเปียกน้ำบ่ ย่างหมูข้างในมันคือซือชีชีชีดีแท้ไฟแห้ง บีบบักนาวจ้ะเฮ็ดน้ำจิ้มสามรสง่ายๆพี่น้องจิ้มปลาหมึก อืม โต๊ะก็น้อยๆเด้วางเตาก็เต็มแล้ว <laughs> เนี่ยเฮ็ดหน่อยหนึ่งพริกเหลือแค่นี้ค่ะ พริกเหลือหน่อยเดียว อืม น้ำลายแตก พี่น้องเอ้อ คนละลายน้ำตาลมันละลายก่อนพี่น้อง จิ้ม มันก็ได้อยู่นะ ขาดยังวะ ขาดเปรี้ยว ใส่เปรี้ยวอีก หนูกินเปรี้ยวเด้ กินเปรี้ยวกินเผ็ด กินแล้วเราก็จะล้างถ้วยล้างชาม คันว่ากินแล้วแล้ว แล้วก็ไปเลยคันสามีกลับมาก่อนนี่สิถูกสับประกอบเอา เพราะว่าบ่ล้างแต่เมื่อวาน <laughs> บ่ล้างแต่เมื่อวานพี่น้อง สามีสิสับประกอบเอา มีปูอัดอยู่เด้คันว่าบ่อิ่ม <coughs> ย่านเจ้าของบ่อิ่ม ไส้กรอกก็มีไส้กรอกฝรั่งน่ะ ไส้กรอกคือคล้ายๆฮอทดอกมันของเฮาน่ะแต่ว่า ขี้คร้าน อันน้ำจิ้มสุกี้ก็มีคือบ่จิ้มน้ำจิ้มสุกี้วะโอ้ยเงือดเจ้าของอีกแล้ว มาตำน้ำจิ้มโปกๆอยู่ จิ้มสุกี้ก็มี อืม พอละแซ่บแล้วอ้าวบักนาวคือบ่เปรี้ยววะ พี่น้อง มาเบิ่งปลาหมึกบัดทีนี้ ค่ะ อืม เห็นบ่ใส่เห็ดลงไปนำ เบิ่งปลาหมึกข้อย อยากแบบว่าย่างให้มันแบบ ติดไหม้สักหน่อยแห้งๆสักหน่อยหอมๆนะพี่น้อง ปลาหมึกอันนี้ คันว่าผู้ใดบ่มักกินดำๆก็ลอกอันดำๆมันออกเด้อพี่น้องแต่ว่าข้อยก็จั่งใดก็ได้ก็กินๆมันไปโลด <laughs> นี่ค่ะ พี่คนไทยเลาเอามาให้บ่เอาเงินสักบาทพี่น้อง อ่านิสัยดีดี <laughs> ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ให้ย่างกว่านี้สักหน่อยแดดออกแล้วพี่น้อง
ฟ้าหนึ่ง
เออไปตากซักผ้าตากอยู่แต่ว่ายังบ่ทันซักตอนนี้ดอก มาเบิ่งอันนี้โอ้ยหอมหอมหอมได้กินแล้วล่ะพอแล้วล่ะ เห็ดมันจะแตกเนี่ยกระโดดโด่งๆอยู่เห็ดก็ได้ นี่ใส่ปูอัดลงไปนำ น้ำแห้งแล้ว อืม หอมหอมพี่น้องหอม มามากินกันมาที่เนี่ยปิดแก๊สก่อนพอแล้วล่ะ มาค่ะมาค่ะมืดบ่น้อ พี่น้อง เออน้ำจิ้มสามรสข่อย อืม บักนาวบ่ค่อยเปรี้ยวเว้ยบักนาวปลอมปะวะเดี๋ยวซิมปูอัดก่อนเด้อ ค่ะ อืม อืม บ่ถนัดเว้ย จะกินคือเกาหลีนั่นนะ มันบ่ <laughs> ตัดก่อน หนูกับแฟนน่ะมักมักกินหมูย่างพี่น้องกินอีหยังย่างๆนะมักมัก นึกอยากกินไอ้นั่นอยู่เด้ ไอ้โอ้ ข้าวมันไก่ไหมเดี๋ยวจะไปหาเฮ็ดซื้อแนวมาเฮ็ดข้าวมันไก่กินปลาหมึก อืม อืมเห็ด มันต้อง ย่างให้แห้งกว่านี้อ่ะ แซ่บอยู่ ปลาหมึกบ่คาวเลย อืม อืม ครับ อืม ปลาหมึกเด้งๆ หอมหอม มีเตาย่างแบบเนี้ยพี่น้อง จบเลย แบบสิเฮ็ดเฮ็ดแบบเป็นต้มเป็นหลุมเหมือนหม้อสุกี้ก็ได้เด้ มีคือกัน อืม อืมหน่อปลาหมึก อืม แมงวัน มันได้กินปลาหมึก ป้า ว่ามันแมงวันตัวนี้ผึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้วว่าผึ่งตัวบักง่ายนึงพี่น้อง พุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เสาไฟฟ้ามาสอดผึ่ง ตัวบักใหญ่เลย พุ่นบินอยู่ข้างนอกพุ่น แต่ของฝรั่งนี่มันใหญ่ทุกอย่างอีหลีเนาะสัว หามันนี่ตื่นเบิด คนกำลังแสบ เฮ็ดก็แสบเด้อ อร่อย มีไข่พร้อม อืม อืม หนวดมัน อืม อืมหอม อืมไข่ปลาหมึกพี่น้อง อืม แซ่บ เอาอาปาก อืม สะใจปลาหมึก อืม อืม ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง อืม ปลาหมึกสองตัวนี่ก็ใหญ่อยู่เด้อิ่มอยู่เด้ โอ้ย เบิด อืม สุดยอดแล้ว พอแล้วนั่นก็ถอดถอดอันนี้ออกไปล้าง อันนี้มันแมนของมันบ่รู้เดี๋ยวลองใส่เบิ่ง เนี่ย มันคือมันหน่อยกว่ากันเหรอ ใส่ยังสี่บ่ บ่รู้กัน ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะมากินปลาหมึกย่างอ่างให้ซื้อพี่น้องเดี๋ยวสิฟ้าวล้างถ้วยแล้วก็สิ ลงไปอาบน้ำก็สิปั่นจักรยานลงไปหาพี่คนไทยค่ะ จะเที่ยงแล้วแหละป่านนี้นะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวน่าสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปในเมืองกูนเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้ไปเบิ่งไปนำรอรอติดตามค่ะแล้วพ้อกันค่ะ